สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับ วันนี้กลับมาพบกับอีกหนึ่งสินเชื่อนะครับผมเป็นสินเชื่อสำหรับธุรกิจก็ว่ากันได้นะครับ ซึ่งตอนนี้มาแรงมากเลยนะครับ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้ทีวีออนไลน์หรือรายการทีวีต่างๆเนี่ยจะมีสินเชื่อตัวหนึ่งนะครับที่เขาประชาสัมพันธ์กันอยู่นะครับ เปิดมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะได้ความสนใจหลากหลายมากมายนะฮะสินเชื่อตัวนั้นใช่ครับ วันนี้ที่ผมจะมาพูดถึงคือสินเชื่อของธนาคารออมสินครับ สร้างงานสร้างอาชีพนะครับผม
ทุกท่านสามารถกดลิงก์ธนาคารออมสินที่เปปเปอร์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้นะครับ จะเข้าด้วยมือถือก็ได้หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับผม ชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากที่อยู่อาศัย เรื่องที่อยู่อาศัยต้อง เจ เอ็ม Property ดันทุกเคสสู้ทุกปัญหา อยากได้อสังหาต้อง เจ เอ็ม Property สนใจติดต่อ ไลน์ at เจ เอ็ม Property
หก เดือนแรกนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องชำระเงินกู้นะครับ แล้วก็กู้ได้สูงสุด สามแสน บาทต่อรายเลยนะครับผม ก่อนหน้านี้ไม่นานครับ ผมเพิ่งได้ไปอบรมหลักสูตรนะครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้นะฮะ อันนี้ผมไปเรียนทำขนมไทยมานะครับ นี่ครับ ตามคลิปนี้เลยครับ ใครอยากดูย้อนไปดูได้เลยครับ แล้ววันนี้จะมาดูนะครับว่าที่ผมเรียนมาได้วุฒิบัตรมานะครับ ประกาศนียบัตรหรือว่าวุฒิบัตรมานี่แหละ มันจะลิงก์เข้ากับสินเชื่อตัวนี้ ผมจะสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ มาลองดูกันนะครับ วิธีสมัครนะครับหรือรายละเอียดต่างๆนะฮะทุกคนสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินได้นะครับ พอเข้าไปแล้วนะครับผมเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ตามนี้เลย อย่างแรกครับ คุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อครับ หนึ่ง เป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับ สอง ครับ มีถิ่นที่อยู่อาศัยและสถานประกอบการที่แน่นอนนะครับ ในข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ล่ะเขารับด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะยังไง สาม ครับ อันนี้เขามีไว้ notice ว่าไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงาน หรือผู้บริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสินนะครับ สี่ ครับ เป็นผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ประกอบการขนาดเล็ก หรือผู้ขับขี่สาธารณะนะครับ ที่ผ่านการฝึกอบรมจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนที่น่าเชื่อถือนะครับ แบ่งยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เขาแบ่งกลุ่มกันดังนี้ครับ หนึ่ง ครับ ผู้ที่เริ่มประกอบอาชีพ หรือผู้ประกอบการรายย่อย ประกอบด้วย ผู้ที่ผ่านการอบรมวิชาชีพช่างทุกประเภทนะครับ ช่างปูน ช่างแอร์ ช่างเชื่อม ช่างซ่อมอุปกรณ์ต่างๆ อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับพวกช่างต่างๆ รวมถึงช่างเสริมสวยนะฮะ ช่างตัดผม ช่างดัดผมพวกนี้ด้วยนะฮะ และก็รวมถึงผู้ที่ไม่ใช่ช่างครับ ยังไงนะ เช่น พวกที่จำหน่ายสินค้าออนไลน์ นี่ไง นี่ไง ข้อนี้ผมว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ย มน่าสนใจ รวมถึงการดูแลผู้สูงอายุนะฮะหรือผู้ป่วยติดเตียง และการจัดดอกไม้เป็นต้นนะครับ โดยมีใบประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตรที่ออกโดยหน่วยงาน ภาครัฐและเอกชนที่น่าเชื่อถือนะครับ มันจะมาเป็นใบเลยอ่าถ้าอย่างของเปปเปอร์นี่เลย ที่ผมเพิ่งไปอบรมมาตามหลักสูตรที่ตามคลิปนี้นะ นี่ได้ใบนี้มาเอ้ยปิดหน้าขี้เหร่นิดนึง นี่จะมาเป็นนี้เลย อันนี้ผมก็ ไม่คิดว่ามันจะมาลิงก์หรือว่าเป็นประโยชน์กับ สินเชื่อตัวนี้ได้ด้วยนะฮะ แต่ที่ไหนได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะเป็นวุฒิบัตรที่ออกให้กับผมนะฮะ จากกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ โอเค มีตาคุดก็แสดงว่ารับรองแบบมีความน่าเชื่อถือนะครับผม อันนี้ก็ได้ฝึกอบรมหลักสูตร ขนมไทยสมัยนิยมนะครับ ผมก็มีธุรกิจเล็กๆนะครับ ผมก็เปิดร้านออนไลน์อะไรพวกนี้ เดี๋ยวจะมาดูว่าเข้าเกณฑ์อะไรยังไงบ้างไหม ถัดมากลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มผู้ขับขี่รถสาธารณะครับ ยังไงครับ ประกอบไปด้วยผู้ขับขี่รถแท็กซี่ รถตู้สาธารณะ รถรับจ้างขนส่งสาธารณะ โดยมีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะ อืม หรือว่าเอกสารอ้างอิงอื่นๆที่ประกอบวิชาชีพนะครับ กลุ่มที่สาม ผู้ประกอบการขนาดเล็กครับผม ประกอบไปด้วย ผู้ประกอบการที่มีสถานที่จำหน่าย หรือสถานที่ให้บริการที่แน่นอนนะครับ อาทิยังไงบ้าง อาทิร้านค้าปลีก ร้านค้าส่งนะฮะ ร้านโชห่วย แฟรนไชส์ ร้านนวดแผนไทย ร้านสปา อู่ซ่อมรถ อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะฮะ โดยมีใบจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ หรือทะเบียนการค้า สัญญาแฟรนไชส์หรือว่าเอกสารที่แสดงถึงความเป็นเจ้าของอื่นๆนะครับ ประกอบนะครับ อ้างอิง มานะครับ เป็นวัตถุประสงค์ในการให้กู้นะครับ ของสินเชื่อตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นเงินทุนเริ่มต้นในการประกอบอาชีพนะครับ หรือว่าเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพ และบรรเทาความเดือดร้อนในการประกอบอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ครับ ประเภทของสินเชื่อครับ เขาบอกสินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อแบบเงินกู้ระยะยาวนะครับ ส่วนจำนวนเงินที่ให้กู้นะครับ เขาจะกู้ได้ไม่เกิน สามแสน บาทต่อรายนะฮะ สามแสน บาทต่อราย โดยแยกกลุ่มประเภทอาชีพดังนี้ครับ กลุ่มที่หนึ่งครับ ผู้ประกอบวิชาชีพช่างครับ เช่นช่างปูนช่างแอร์ช่างไฟฟ้าช่างเชื่อมช่างซ่อมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ และก็ผู้ประกอบอาชีพเสริมสวยนะครับ ตัดผมเป็นต้นนะครับ วงเงินกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งรายนะครับ ห้าหมื่น บาทต่อราย อันที่สองครับ ผู้ประกอบการรายย่อยที่ไม่ใช่ช่างนะครับ ยังไงบ้าง อาทิ จำหน่ายสินค้าออนไลน์นะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ ฟังไว้นะครับ แล้วก็การดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงนะครับ การจัดดอกไม้อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับผมวงเงินกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อรายเหมือนกันครับผมนะฮะไม่ยากละเริ่มไม่ยาก นะฮะกลุ่มที่สามประเภทกิจการที่สามนะครับคือผู้ขับขี่สาธารณะนะครับประกอบไปด้วยนะฮะผู้ขับขี่รถแท็กซี่รถตู้สาธารณะแล้วก็รถรับจ้างขนส่งนะครับรถรับจ้างขนส่งนะครับวงเงินกู้ก็ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อรายครับกลุ่มที่สี่ครับผู้ประกอบการร้านค้าแฟรนไชส์ครับผมอันนี้วงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อรายเช่นกันครับ ถัดมากลุ่มที่ห้าหรือกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มผู้ประกอบการขนาดเล็กที่มีสถานที่จำหน่ายที่แน่นอนนะฮะก็คืออาจจะมีหน้าร้านที่ชัดเจนนะครับผมยังไงบ้างก็คืออาทิร้านค้าปลีกร้านค้าส่งนะครับผมพวกแฟรนไชส์พวกร้านนวดสปาอะไรประมาณนี้นะครับประเภทนี้นะครับวงเงินกู้เยอะหน่อยวงเงินกู้ไม่เกิน สามแสน บาทต่อหนึ่งรายครับผม ถัดมานะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับผมว่าถูกครับยังไงบ้างอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีนะครับเป็น effective rate นะครับตลอดอายุสัญญากู้นะครับตัวที่ว่า สามจุดเก้าเก้า ต่อปีเนี่ยอ่าเราก็คือคิดกันเรทง่ายๆนะครับคร่าวๆ สามจุดเก้าเก้า ต่อปี สามจุดเก้าเก้า นะครับแล้วก็หารด้วย สิบสอง เท่ากับ ศูนย์จุดสามสามสองห้า หรือตีไปว่า ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเองนะครับสมมุติสมมุติเล่นๆผมกู้ได้ หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสน บาทคูณ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ไปเพิดถั่วๆไปเท่ากับ หนึ่งแสน บาทเนี่ยผมจะโดนดอกเบี้ยสามร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือนเองนะครับผมโอ้โหก็ถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกกว่าสินเชื่อประเภทอื่นนะฮะสินเชื่อเงินด่วนของธนาคารอื่นๆเยอะเลยนะครับถัดมานะครับระยะเวลาในการชำระเงินกู้คืนนี่นะครับเขาบอกไว้ว่าสูงสุดไม่เกินห้าปีหรือหกสิบงวดนะครับรวมกับระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยชำระเงินที่เขาฟรีให้หกงวดแรกนะครับผมโดยเริ่มชำระตั้งแต่งวดที่เจ็ดเป็นต้นไปจนกว่าจะปิดบัญชีหรือว่าครบสัญญานะครับถัดมาหลักประกันการกู้ครับต้องมีหรือเปล่าครับกรณีแรกนะครับกรณีวงเงินกู้ไม่เกินแสนหนึ่งนะครับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทไม่มีหลักประกันนะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็น clean loan นะฮะ clean ที่แปลว่าสะอาด clean loan นะครับอ่าถัดมากรณีที่สองนะครับกรณีวงเงินกู้เกิน หนึ่งแสน บาทถึง สามแสน บาทเนี่ยต้องใช้บุคคลค้ำประกันนะครับโดยบุคคลค้ำประกันเนี่ยจะต้องมีรายได้ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของวงเงินกู้อ่ะยังไงบ้างสมมุติว่าผมกู้วงเงิน สามแสน บาทก็เท่ากับว่า บุคคลค้ำประกันเนี่ยจะต้องมีรายได้ไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามแสน ก็ สามหมื่น บาทประมาณนี้ครับถัดมานะครับเรามาดูเอกสารประกอบการกู้บ้างนะครับว่าจะใช้อะไรบ้างอันนี้มันจะแยกกลุ่มเอกสารตามประเภทอาชีพของเรานะครับผมอันที่หนึ่งนะครับผู้ประกอบวิชาชีพช่างพวกช่างต่างๆนะครับรวมถึงช่างเสริมสวยอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ อ่าเอกสารประกอบการกู้ก็คือ หนึ่ง บัตรประชาชนของผู้กู้ สอง ทะเบียนบ้านของผู้กู้ สาม ใบประกาศนียบัตรหรือว่าวุฒิบัตรที่ออกโดยหน่วยงานของภาครัฐหรือเอกชน หรือว่าเอกสารอื่นๆนะครับตามประเภทของอาชีพช่างนั้นๆนะครับสี่รูปถ่ายกิจการก็คือรูปถ่ายสถานประกอบการของเรานะฮะแต่เขาวงเล็บว่าถ้ามีนะครับเพราะว่าก็เป็นไปได้ที่หลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หน้าร้านสวยงาม หรือว่าอาจจะใช้บ้านเราเป็นสถานที่ประกอบการก็เป็นไปได้นะครับถัดมาอันที่สองนะครับผู้ประกอบการรายย่อยที่ไม่ใช่ช่างนะครับพวกพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะฮะจำหน่ายสินค้าออนไลน์นะฮะการดูแลผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยติดเตียง การจัดดอกไม้อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับผมเอกสารที่ใช้ฮะแน่นอนฮะหนึ่งบัตรประชาชนของผู้กู้ สอง ทะเบียนบ้านของผู้กู้นะครับ สาม ใบประกาศนียบัตรหรือว่าวุฒิบัตรนะครับที่ออกโดยหน่วยงานของทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับหรือเอกสารอื่นๆที่อ้างอิงตามการประกอบวิชาชีพนะครับอันนี้เขาบอกว่าใช้ฉบับจริงนะครับ สี่ครับรูปถ่ายสถานประกอบการนะครับในวงเล็บถ้ามีเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ว่าออนไลน์เนี่ยมันจะมีหน้าร้านยังไงใช้หน้าร้านอะไรยังไงนะครับเอกสารประกอบการกู้สำหรับกลุ่มที่สามนะครับก็คือกลุ่มผู้ขับขี่รถสาธารณะนะครับก็คือผู้ขับรถแท็กซี่ผู้ขับรถตู้สาธารณะหรือว่ารถรับจ้างขนส่งสินค้านะครับที่เราเป็นอาชีพอิสระกันนั่นเองนะครับใช้เอกสารอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับหนึ่งนะฮะ บัตรประชาชนของผู้กู้ สอง ทะเบียนบ้านของผู้กู้ สามนะครับใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะนะครับ อันนี้ใช้ฉบับจริงนะครับ สี่ รูปถ่ายสถานประกอบการถ้ามีนะครับผมสี่นะครับเอกสารสำหรับกลุ่มที่สี่นะครับคือกลุ่มผู้ประกอบการร้านแฟรนไชส์นะครับผมใช้อะไรบ้างนะครับ เอกสารประกอบการกู้ก็คือแน่นอน หนึ่ง บัตรประชาชนของผู้กู้ สอง ทะเบียนบ้านของผู้กู้นะครับ สาม เอกสารที่รับรองจากแฟรนไชส์นะครับเช่นสัญญาจะซื้อจะขายนะครับสัญญามัดจำหนังสือการผ่านสิทธิ์เป็นต้นนะครับผม สี่ เอกสารประมาณการรายรับรายจ่ายของธุรกิจแฟรนไชส์นะครับอันนี้เราน่าจะมีกันอยู่แล้วนะฮะพวกธุรกิจแฟรนไชส์เราก็ต้องทำรายรับรายจ่ายเก็บไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งในข้อสี่นี้เขาจะมีลิงก์แบบฟอร์มให้เราด้วยนะครับ เขาบอกว่าจะมีตัวอย่างแบบฟอร์มเอกสารตามลิงก์นี้เพื่อใช้เป็นแนวทางในการจัดทำเอกสารในการขอยื่นกู้นะครับอันที่ห้านะครับรูปถ่ายสถานประกอบการถ้ามีนะวงเล็บถ้ามีอ่ะเอกสารในการขอกู้นะครับกลุ่มที่ห้ากลุ่มสุดท้ายนะครับผู้ประกอบการขนาดเล็กนะครับที่มีสถานที่จำหน่ายหรือว่าที่บริการที่แน่นอนนะครับอาทิร้านค้าปลีกร้านค้าส่งร้านโชห่วยร้านนวดแผนไทยร้านสปาอู่ซ่อมรถอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ เอกสารยังไงบ้าง หนึ่งนะครับ บัตรประชาชนของผู้กู้ สอง ทะเบียนบ้านของผู้กู้ สาม บัญชีรายรับรายจ่ายนะครับ รายได้จากสถานประกอบการย้อนหลัง หก เดือนนะครับ เอา หก เดือน สี่ ครับ ทะเบียนการค้าหรือว่าทะเบียนพาณิชย์นะครับของสถานประกอบการของเรานะครับ ห้า อันสุดท้ายนะครับก็คือรูปถ่ายสถานประกอบการถ้ามีนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะมีอยู่แล้วครับ อันนี้เป็นไงบ้างครับ เอกสารประกอบการกู้ของ ห้า กลุ่มนี้เป็นไง หายากไหมผมว่าจริงๆแล้วไม่ยากนะ ไม่ยากเลยเพราะว่าส่วนมากเราจะมีอยู่แล้ว บัญชีรายรับรายจ่าย คนที่ประกอบธุรกิจจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าที่มีหน้าร้านก็จะมีรายรับบัญชีรายรับรายจ่ายอยู่แล้วถูกไหมฮะ หรือถ้าคุณเพิ่งเริ่มต้นและยังไม่มีนะฮะยังไงนะฮะเราต้องมีเอกสารรายรับรายจ่าย เราต้องทำบัญชีของเราเองนะฮะเราจะได้รู้ว่าแต่ละเดือนแต่ละวันเนี่ยเรากำไรหรือขาดทุนหรือว่าสุทธิกำไรขาดทุนอยู่เท่าไหร่นะครับผมอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของการประกอบธุรกิจนะครับฉะนั้นผมเลยว่าทุกคนต้องมีนะครับโอเค วงเงินโครงการนะครับของสินเชื่อตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าพัน ล้านบาทนะครับผม ส่วนระยะเวลาโครงการนะครับเขามีมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าผู้ประกอบการที่สนใจสามารถยื่นขอสินเชื่อผ่านธนาคารออมสินนะครับก็คือเราไปที่สาขานั่นเองโดยจะต้องอนุมัติและจัดทำนิติกรรมก็คือเซ็นสัญญาให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า นี้นะครับผมหรือจนกว่าเงินโครงการจะหมดแต่ผมว่าก็คือส่วนมากเนี่ยก็คือ deadline ที่ สามสิบ กันยายนนี่แหละต้องอนุมัติและเซ็นสัญญาให้แล้วเสร็จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าให้สมัครที่สาขาแต่เราต้องลงทะเบียนที่เว็บไซต์ก่อนนะฮะอยู่ๆเราดุยไปที่สาขาเลยไม่ได้นะครับผมพอเราเข้าเว็บไซต์อย่างที่ผมบอกเว็บไซต์ธนาคารออมสินเลือกไปที่หมวดหมู่สินเชื่อลูกค้ารายย่อยและนโยบายรัฐนะครับพอเราเจอสินเชื่อตัวนี้นะครับอ่าเราก็เจอคุณสมบัติหรือว่าหลักเกณฑ์ต่างๆที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ลงทะเบียนครับตามรูปนี้นะฮะเราคลิกเลยครับผมครับมันก็จะเข้ามาอีกหน้าหนึ่งเป็นรายละเอียดโครงการแต่ว่าเนื้อหาก็เหมือนกับหน้าเมื่อกี้นี่แหละเราก็อ่านอ่านอ่านเลื่อนลงมานะฮะตรงล่างสุดนะครับเพราะเนื้อหาจริงๆเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่าหน้านี้เนี่ยในเรื่องของเอ่อจะมีลิงก์จะแตกต่างตรงที่จะมีลิงก์รายรับรายจ่ายของธุรกิจแฟรนไชส์นะครับเป็นตัวฟ้าๆนะฮะให้เราเห็นนะครับ พอเราคลิกลิงก์นะฮะตัวสีฟ้านะฮะรายรับรายจ่ายของธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยหน้าต่างก็จะเด้งมาอีกหน้าต่างนึงนะครับเป็นแบบฟอร์มนะครับอ่าเป็นแบบฟอร์มอย่างนี้แหละครับผมเราก็ปริ้นออกมานะครับแล้วเราก็กรอกนะครับโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาจะมีหน้าสองซึ่งเป็นตัวอย่างลักษณะการกรอกให้เป็นตัวอย่างดูด้วยนะครับผมไม่ยากเลยครับ มาต่อกันนะครับในหน้านี้นะครับพอเราเอ่ออ่านเสร็จหมดแล้วนะฮะเขาจะถึงบรรทัดที่ว่าข้าพเจ้าตกลงยินยอมให้ธนาคารซึ่งเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อจัดเก็บและประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลที่ข้าพเจ้าได้ให้ไว้กับธนาคารนะครับ เราก็ติ๊กตรงนี้ไปนะครับพอติ๊กถูกเสร็จก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับอย่างนี้ครับ เขาจะมีเขียนว่า กรณีลงทะเบียนด้วยตัวเองไม่สำเร็จ โปรดติดต่อธนาคารออมสินสาขาใกล้บ้านนะครับ ใกล้ที่ประกอบการของท่านนะครับ แล้วเราก็คลิกที่ปุ่มลงทะเบียนนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ยจะไปหน้าต่างใหม่แล้วนะฮะ ก็จะเข้าไปเรื่องของการกรอกข้อมูลลงทะเบียนนะครับ มีอะไรบ้าง นี่อย่างนี้เลยนะฮะ ข้อมูลลงทะเบียนนะฮะ เราก็กรอกเลขที่บัตรประชาชนนะฮะ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเบอร์มือถือนะฮะที่อยู่ปัจจุบันนะครับ ที่อยู่ข้อมูลกิจการนะครับผมอธิบายตรงข้อมูลกิจการนะครับ เราก็กรอกอย่างของผมเนี่ยเป็นร้านค้าออนไลน์ ผมก็กรอกชื่อร้าน Moji One Two Shop ไปนะครับ ที่ตั้งสถานประกอบการหรือสถานที่ทำงานของท่านนะครับ ของผมเป็นที่เดียวกับที่อยู่ปัจจุบันก็ติ๊กที่เดียวกันกับที่อยู่ปัจจุบันครับ ถ้าคนละที่นะครับเขาให้โปรดระบุนะครับ เราก็กรอกเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ถัดมานะครับประเภทการดำเนินกิจการนะครับ ผมนี่ฮะพอคลิกไปเนี่ยเขาจะมีให้เลือกนะครับ ดังนี้เลยครับ ผู้ประกอบวิชาชีพช่าง ผู้ประกอบการรายย่อยที่ไม่ใช่ช่างนะฮะผู้ประกอบการร้านค้าแฟรนไชส์ผู้ขับขี่แท็กซี่รถตู้หรือว่ารถรับจ้างสาธารณะส่งสินค้าอ่าผู้ประกอบการขนาดเล็กผู้ค้าปลีกค้าส่งโชห่วย ผู้ขายสินค้าออนไลน์ ของผมเป็นอะไรครับ ของผมก็ต้องเป็นผู้ค้าขายสินค้าออนไลน์นะครับ เลือก ผู้ค้าขายสินค้าออนไลน์ ส่วนท่านอื่นนะฮะประเภทธุรกิจเราเป็นอะไรก็ติ๊กให้ตรงแบบนั้นๆไปนะครับจำนวนเงินที่ต้องการกู้นะครับ อย่างของผมเป็นผู้ขายสินค้าออนไลน์นะ ตามเงื่อนไขที่ผมเล่าไว้ตอนต้นนะครับ ก็เงื่อนไขเขาอยู่สูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งราย ผมก็ใส่ตัวเลข ห้าหมื่น บาทไปนะครับ ส่วนท่านอื่นที่เป็นประเภทไหนสูงสุดเท่าไหร่ตามเงื่อนไขก่อนหน้านี้ก็ใส่ตัวเลขไปให้เต็มไว้ก่อนนะครับ ถัดมานะครับ เอกสารหลักฐานประกอบอาชีพนะครับ โอเคเขาจะมีเลือกไฟล์ให้เราแนบเข้าไปนะครับ เราก็เตรียมเป็นรูปนะฮะ อันนี้ให้เป็นไฟล์รูปไฟล์ JPEG นะครับ เราก็เตรียมไว้นะครับใน คอมพิวเตอร์ที่เรา ออนไลน์ หรือว่าจะเป็นในมือถือที่เราออนไลน์ก็ได้นะครับ เอกสารหลักฐานการประกอบอาชีพนะครับ ก็เอกสารทะเบียนการค้า ทะเบียนพาณิชย์ สัญญาแฟรนไชส์เอกสารแสดงความเป็นเจ้าของอื่น ๆ หรือใบอนุญาต ขับขี่รถสาธารณะ หรือใบประกาศนียบัตร หรือวุฒิบัตรนะฮะ และหรือเอกสารอื่น ๆ ตามประเภทของอาชีพนะครับ พวกนี้แหละที่เราจะต้องเนี่ยเตรียมเป็นไฟล์รูปไฟล์ JPEG นะครับ ไม่ว่าในมือถือหรือโน้ตบุ๊กของเราที่เราออนไลน์ของธนาคารออมสินนี้แหละ เราก็แนบขึ้นไปนะครับ สิ่งต่างอย่างของผมนะฮะเคสของผมเนี่ยเป็นร้านค้าออนไลน์ที่ขายขนมนะฮะโดยที่ผมไปเรียนมีวุฒิบัตรมา ผมก็เตรียมวุฒิบัตรสแกนไว้นะฮะแล้วก็ส่งขึ้น หนึ่ง รูป แล้วก็ หน้าเว็บไซต์ผมผมก็แคปเป็นรูปรูปไฟล์รูปไว้นะครับ แล้วผมก็อัปโหลดนะครับ ถัดมานะฮะเขาให้เลือกสาขาที่ใกล้เคียงสถานประกอบการ หรือว่าใกล้เคียงที่อยู่ปัจจุบันของเรานะฮะเราก็เลือกไปนะฮะจังหวัดอำเภอนะฮะแล้วสุดท้ายมันก็จะเหลือสาขาที่ระบุมาให้ อันไหนเราใกล้เคียงเราสะดวกเราเลือกเลยครับ แล้วพอเลือกเสร็จนะครับก็ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วกรุณาเลือกวันที่สะดวกในการยื่นเอกสารที่สาขานั้นๆเราก็เลือกไปนะครับมันก็จะมีช้อยให้เลือกว่าวันไหนบ้างนะครับเราก็เลือกไปนะครับ และเราก็เตรียมเอกสารในการกู้ที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะฮะว่าใช้อะไรบ้างเนี่ยเตรียมเป็นตัวจริงไว้ก่อนนะแล้วก็ถึงวันเราก็ไปที่ธนาคารนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็เป็นวิธีการกรอกลงทะเบียนนะครับเพื่อที่จะไปสมัครที่สาขาได้นะครับทั้งนี้นะฮะผมจะทิ้งลิงก์ของสินเชื่อตัวนี้ของธนาคารออมสินนี่แหละไว้ใต้คลิปนะครับก็ในช่องของช่องคำบรรยายนะครับหรือ description นะครับผมทุกคนลองไปกดลิงก์นี้นะฮะคลิปนี้เนี่ยจะบอกเกร็ดเพิ่มเติมให้ท่านทราบนะครับอย่างแรกเลยนะฮะสินเชื่อตัวนี้เนี่ยถ้าเราติดบูโรแบ็คลิสต์เนี่ยสมัครไม่ได้แน่นอนนะครับถัดมานะฮะอีกหนึ่งคำถามฮะเขาบอกว่าจำเป็นต้องมีหน้าร้านไหมล่ะอันนี้ไม่จำเป็นนะครับผมก็คือถ้าเราเป็นออนไลน์เราก็แคปหน้าจอออนไลน์ร้านค้าออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น
สุดท้ายได้นะครับ
Facebook Page หรือว่า Shopee Lazada อะไรของเราแคปหน้าจอไว้นะครับผมหรือว่าจะเป็น ไลน์ เนี่ยเราก็แคปหน้าจอไว้เก็บไว้เก็บไว้เป็นไฟล์รูปนะฮะวันที่เราไปสมัครที่ธนาคารเนี่ยเราก็ print out ออกมานะครับเป็นเอกสารแนบให้เขานะครับอีกคำถามหนึ่งที่อาจจะเจอบ่อยๆนะครับออชอบถามกันมาว่า ถ้าเป็นผู้ที่ได้รับสินเชื่อสู้ภัยโควิดที่บอกว่าวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วเนี่ยแล้วเราจะมีสิทธิ์ที่จะสมัครตรงนี้ต่อได้ไหมคำตอบคือสมัครได้นะครับเพราะเป็นคนละผลิตภัณฑ์กันครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ก็หลายๆท่านก็จะทราบเรื่องของรายละเอียดสินเชื่อออมสินสร้างงานสร้างอาชีพกันแล้วใช่ไหมครับ ก็มันจะมีรายละเอียดที่อยู่ในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินเองนะครับแล้วก็ส่วนที่เปเปอร์เพิ่มเติมไปให้นะครับทั้งพวกอาชีพพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับแล้วก็พวกประกาศนียบัตรและก็วุฒิบัตรนะครับใครที่ตอนนี้อาจจะยังไม่มีไอเดียอะไรเลยแต่ว่าเราเล็งว่าเรามีความตั้งใจว่าเราอยากจะสร้างงานสร้างอาชีพจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกนะครับออลองดูที่คลิปนี้ของผมได้นะครับเอ่อพวกหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาจะเปิดรับฝึกอบรมอาชีพนะครับอาจจะมีทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะฮะอาจระยะยาวนี่ประมาณเป็นหนึ่งเดือนก็มีนะฮะแต่ระยะสั้นนะครับแล้วเรามีความตั้งใจจริงสนใจจริงในอาชีพนั้นๆนะครับว่าจะประกอบอาชีพธุรกิจนั้นๆในอนาคตจริงเนี่ยเราไปลงฝึกอบรมไว้นะครับพอได้ประกาศนียบัตรหรือว่าวุฒิบัตรมาเนี่ยเราก็มีโอกาสสมัครกับสินเชื่อตัวนี้แล้วนะฮะลองดูนะครับทุกท่านผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับและประสบความสำเร็จทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่องของ PepperMoji Variety นี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามชมนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ คือกดติดตามแบบกระดิ่งกริ๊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 งเนี่ยให้กับช่อง PepperMoji Variety ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราตลอดไปนะครับ ให้เรามีกำลังใจทำคลิป คลิปสาระสินเชื่อ หรือว่า how to make money business อะไรต่างๆเนี่ยมาให้ทุกท่านทราบต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ